สวัสดีครับ จากพรไพศาล ชาเนล เด้อ วันนี้จะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาทำต้มจืดเต้าหู้อ่อนกินแซ่บๆ กันเด้อ พี่ๆ น้องๆ นี่เต้าหู้อ่อนกับหมูบดเนี่ยเอ้ยนี่ เดี๋ยวจะทำต้มจืดแซ่บๆ กินวันนี้นี่ ผักเผือกก็เตรียมไว้หมดแล้วก็เอ้ยนี่ ผักก็หั่นไว้แล้ว เต้าหู้ก็หั่นไว้แล้ว พี่ๆ น้องๆ มาดูเด้อพี่น้อง การทำ ทำแบบไหน ทำแบบบ้านๆ เรา ทำแบบพื้นๆ บ้านเรานี่ ทำแบบบ้านนอกบ้านนอกเรานะพี่น้องเนาะ ทำกินเองไม่ต้องพิถีพิถันดอกเอ้ย ทำกินสองเฒ่าเรานี่ อร่อยแซ่บเลยเอ้ยนี่ พาพี่ๆ น้องๆ ดูเนาะ ไปดูการทำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ ต้มจืดเต้าหู้อ่อนกินกันเย็นนี่ แซ่บๆ เย็นนี่แหละเอ้ยนี่ ไปดูการทำกันเด้อ ขั้นแรกเราก็ต้องเทน้ำลงไปก่อนนะพี่น้องเนาะ ให้น้ำเดือดร้อนๆ ให้ร้อนๆ แล้วก็ค่อยเอาหมูบดใส่นะพี่น้องเนาะ หมูบด ปั้นๆ เป็นก้อนๆ โยนโยนโยนเลยนะพี่น้องเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวให้น้ำเดือดก่อน รอสักครู่เด้อพี่น้องเด้อ น้ำเทไปเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อน เราปิดฝาก่อนนะพี่น้องเนาะ ครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้ว แล้วก็ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมมาไปเลยนี่พี่น้อง กระเทียมเนาะ ถ้าพริกไทยโรยไปเลยนี่พี่น้องเนาะ ผมทุบๆ ไปแล้วกระเทียมนี่ เนี่ย รอน้ำเขาเดือดก่อน แล้วก็เอาหมูใส่เอ้ยนี่ ครับ ขั้นต่อไปก็เอาหมูใส่นะพี่น้องเนาะ นี่ใส่ไปเลยนี่ ปั้นเป็นก้อนๆ ก้อนๆ ก็โยนไปเลยนี่ นี่ ชอบหมูมากหมูน้อยก็ใส่ไปเลย ชอบกินกับมากๆ ก็ใส่หมูมากๆ ชอบกินผักมากๆ ก็ใส่ผักมากๆ ใส่เต้าหู้ใส่อะไรไปอร่อยๆ ก็เอ้ยนี่ก็รอให้เขาน้ำเขาเดือดก็ใส่หมูบดเข้าไปนะพี่น้องเนาะนี่ ต้องรอให้น้ำเดือดก่อนนะ ถ้าน้ำไม่เดือดจะคาวเอ้ยนี่ นี่เดี๋ยวใส่หมูบดเข้าไปเลยนี่ ขั้นตอนแบบบ้านๆ เราเนาะพี่น้องเนาะ ที่จริงจะก่อเตาถ่านแล้วก็มืดค่ำแล้วนี่ เริ่มจะมืดแล้วนี่ จะทำกินเลยนี่ ร้อนๆ นี่ โอ้ เริ่มหอมแล้วเด็กเลยนี่ ปั้นหมูเป็นก้อนๆ ใส่โยนโยนโยนลงไปเลยพี่น้องเนาะนี่ แล้วก็รอเอาเต้าหู้มาใส่ เอาเครื่องปรุงใส่เลยก็พี่น้องเนาะ ใส่มากแซ่บมาก ใส่น้อยแซ่บน้อย น้ำปลาพี่น้องอย่าไปใส่เด้อ น้ำปลาอย่างเค็มเลยพี่น้องเนาะ อย่าเพิ่งใส่ตอนนี้ต้มจืด ไม่ใช่แกงเนาะพี่น้องเนาะ ต้มจืดเนี่ยต้องใส่เครื่องปรุงอ่อนๆ ไม่ต้องใส่น้ำปลามาก ถ้าใส่น้ำปลาก็จะเค็มเด้อพี่น้องเนาะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่เครื่องปรุงเนาะพี่น้อง ใส่เข้าไปเลยเครื่องปรุงเนาะ เทเข้าไปเลยนี่ นี่ เครื่องปรุง หอมอรุ่มเลยเอ้ยนี่ เครื่องปรุงก็ใส่ไปแล้วนี่ หอมแล้วก็เนี่ย พอแล้วก็นี่ เดี๋ยวก็รอเอาเต้าหู้ใส่เด็กเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ นี่รอน้ำเขาเดือดเนี่ย หมูเขาสุกหน่อยนึงนี่ เดือดแล้ว ครับ ขั้นตอนต่อไปก็เอาผักใส่เลยพี่น้องเนาะ เอาผักใส่แล้วก็เอาเต้าหู้ใส่เลยเนี่ย เนี่ยเต้าหู้เขา เต้าหู้มันเป็นสุกง่ายเต้าหู้เนาะ นี่เอาผักใส่แล้วก็คุเรงคุเรงคุเรงเลยนี่ พาพี่น้องๆ มาดูเนาะ เดี๋ยวก็กินได้เลยไอ้นี่ หอมอร่อยเลยไอ้นี่ ขั้นตอนต่อไปก็จะเอาเต้าหู้ใส่นะพี่ๆ น้องๆ เนาะ รอสักครู่หนึ่งก่อนเนาะ รอให้น้ำเขาเดือดสักหน่อยเนาะ แล้วก็เอาเต้าหู้ใส่พี่น้องเนาะนี่ เต้าหู้ใส่ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ใส่เทไปเลยนี่ แล้วก็คลิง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 เลยนี่ คนๆ แล้วก็ปิดฝานะพี่น้องเนาะ ให้เต้าหู้เขาสุกสักหน่อยก่อน แล้วก็ปิดฝาเลยนี่ แล้วก็รอให้ระอุ ครับ ขั้นตอนต่อไปเราเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะนี่ อะไรก็ใส่เครื่องครบหมดแล้ว ก็รอเสิร์ฟรับประทานนี่ก็พี่น้องเนาะ นี่มาดูนี่ ครับ ตอนนี้ต้มจืดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ หอมอรุ่มเลยกันนี่เนี่ย โอ้ย อย่างหอมเลย พี่ๆ น้องๆ มาดูเนาะ เดี๋ยวจะตักใส่ถ้วย เอาไว้เสิร์ฟกินใครกินมันแล้วก็เอ้ยนี่ คนละถ้วยละถ้วยนะพี่น้องเนาะนี่ วันนี้ก็พอได้อย่างเดียวก็พอต้มจืด ไม่ต้องทำมากหรอกพี่น้องเนาะ นี่ทำกินแบบบ้านๆ เรานี่ ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรดอกเอ้ยนี่ ทำแบบบ้านนอกบ้านนอกเรา ทำแบบธรรมชาติ ครับ ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะนี่ โอ้ย อย่างหอมเลยพี่น้องนี่ สุกเรียบร้อยแล้ว รอเสิร์ฟเลยพี่น้องเนาะ ใส่ถ้วยใส่ชามกินใครกินมันเลยนี่ก็นี่ ใครอยากได้กับมากก็ตักใส่มาก ใครอยากได้กับน้อยก็ใส่น้อย ใครอยากได้ผักมากก็ใส่ผักมาก เดี๋ยวจะตักใส่ถ้วยนะพี่น้องเนาะนี่ อร่อยอร่อยแท้เอ้ยวันนี้ ครับ ตอนนี้ต้มจืดแล้วก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานพร้อมกินแล้วพี่น้องเนาะ โอ้ย สีสันอย่างน่ากินเลยกันเนี่ย เต้าหู้อ่อน หอมอร่อยก็เอ้ยนี่ หมูบดก็เป็นก้อนอร่อยเลยก็เอ้ย นุ่มกินชิมนี่กินอีกคำหนึ่งอย่างอร่อยอร่อยเลยพี่น้องเนี่ย วันนี้จะกินข้าวไว้สักสองชามครับพี่น้องนี่ ต้มจืดสดหอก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 นี่อร่อยมากๆ เลย ชิมเมื่อกี้เนี่ยอย่างอร่อยอร่อยเลย หอม น้ำซุปเนี่ยอย่างหอมเลยนี่ วันนี้ก็มากินต้มจืดกันเด้อ พาพี่ๆ น้องๆ มากินต้มจืดเต้าหู้อ่อน ใส่หมูบดนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับผม ไงก็ฝากช่องพรไพศาลชาแนลไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆ น้องๆ เด้อ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆ เข้ามากดเลิฟกดไลค์ ขอบคุณมากๆ วันนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย เลิฟๆ จุ๊บๆ สวัสดีครับ มาแซ่บมานัวกันเด้อ พี่ๆ น้องๆ นี่ มาแซ่บมานัวกันได้ บ๊ายบาย